โอเคครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ TGPL Play With You ครับอยู่กับผมนาย Asking ครับก็ เหมือนเดิมครับ map นี้ครับ map ออสพานครับ map เราอยากเล่นนะ ไม่ครับผมไม่ค่อยชอบลีก ไม่ค่อยถูกจริตกับลีกเกาหลีกับลีกจีนมากกว่า ผมชอบดูเกมยุโรปครับชอบดูแบบพวกโอซิลอตเล่นดูพวกเอฟนาติกพวกอะไรพวกนี้เล่นนะครับพวกทีม นะ ทีมของอเมริกาอะไรพวกนี้ครับผมจำชื่อทีมไม่ได้แล้ว ประมาณนั้นนะก็ตอนนี้ครับทีมผมครับก็มีแจ็คครับมีทัศลีน่าครับมีทางเอสเดียวมีนิเดลีแล้วก็มีทาง เลียวน่าครับก็มีรายชื่อก็มีคุณโฟสโมลูนครับมีอัพทูทิกครับมีเมกมี แล้วครับแล้วแกครับแกยิงเขาก่อนเลยครับแกยิงเขาก่อนเลยครับโอ้ย hook shot สวยมากดึงมาสวยสำหรับทางสกีนะคุณ เล่นครับสักเกมหนึ่งครับ แล้วโอ้โหเลียวน่าเสียสวยแต่ก่อนหน้านะครับเป็นทัทานีน่าที่เก็บทางอูดินไปได้ครับส่วนอูดินก็เก็บนิลลีไปได้เหมือนกันนะต่างคนต่างเสียครับ เราครับเราก็ยิง skill เรื่อยๆครับ เมาส์มันไวมากอะเราดิปรับเมาส์ก่อนขอปรับเมาส์ก่อน แล้วก็ฝั่งนู้นครับมีทางแชมเปี้ยนใหม่ด้วยอ่ะมีกาได้ เกือบตายแล้วเนี่ยครับทั้งเข้าไปเสียบแล้วเป็นนาตาลีน่าที่เก็บทางแชมเปี้ยนใหม่เก็บใครไปได้ครับเนี่ยแชมเปี้ยนใหม่เนี่ยเราจำชื่อเขาไม่ได้ครับ แล้วทางมิดฟอร์ดเมทานิเดลีก็ปาหอกเก็บไปครับแต่ตอนนี้ บวกกันนัวคั่วมากครับเราก็ไม่มีจังหวะจะพากเลยครับ โอ้ยมีผู้หญิงได้อีกแล้วครับสวัสดีด้วยครับคุณคูเปอร์ TXQ ครับ เราเป็นอะไรกับผู้หญิงไม่รู้ครับ เราไม่ได้หน้าหม้อนะแต่เราแค่ เห็นผู้หญิงแล้วล่ะ เนาะ ดูแล้วครับกด skill มาแล้วดึงอีกแล้วแล้วเขาคนเขาซวยเขาซวยอีกแล้วเขาซวยอีกแล้วแล้วเขารอดออกมาได้เฉยแล้วลีโอน่าเข้าไปเสียบสวยแล้ว rocket jump ไปโดยทาง โอ้ทัศนีน่าแล้วเก็บอูดีไม่ได้ที่แนวหลังครับส่วนทางแกงแพงก็เก็บลีโอน่าไม่ได้ครับต่างคนต่างเสียครับ แต่ฝั่งเราครับ <laughs> เราตัวล่ออีกแล้วครับ ดูครับคุณดูจ้าครับแกดึงแต่เราครับแกไม่ดึงใครเลยครับ สงสารเราไหมครับ นี่ครับเราก็เนียนไปเรื่อยครับยิงโอ้โหแล้วดูครับโอ้โห skill สวยมากเลยแก ดึงเข้ามาแล้วก็ตีลังกากลับหลังอ่ะ เทพสวดสวดอ่ะ แล้วรอลีโอน่าเปิดครับ รอลีโอน่าเปิดครับเรารอลีโอน่าเปิดเท่านั้นครับฝั่งนู้นมี4คนนะมีคนหลุดไปคนหนึ่งครับเราก็เห็นใจครับ ลีโอน่าครับเสียบเข้าไม่โดนครับเสียบโดนนี่มีร้องครับ นี่ครับเราก็ต้องเลเวลไปก่อนครับ นี่ครับ skill แก skill อะไรวะเนี่ย แล้วโอ้โหลีโอน่าเสียบเข้าไปอีกแล้วลีโอน่าเสียบเข้าไปโอ้โหแต่เนี่ยเข้ามาแล้วเขากำลังจะแทงผมเขากำลังจะยิงผมเขากำลังจะยิงผมแล้วผมก็หนีรอดไปได้เฉยเลย เราก็ต้องต่อไปครับโอ้โหเกือบตายครับชีวิตเกือบสิ้นครับ เกือบไม่มีชีวิตรอดกับการบวกครั้งนี้ครับ แกงแพงมาแกงแพงมาแกงแพงมาจ้า ให้เราเหอะ โอ้โหแล้วดูครับ ulti ครับคุณดูจ้าครับ เข้ามาครับดึงปุ๊บแล้วกลาง ulti ปั๊บล่วงปุ๊บเลยครับเอสเรียวครับ แกก็ใจร้ายเหลือเกินครับ เราก็ตายครับตายครับตายอย่างไม่มีเยื่อใยครับ เราครับกำลังจะเลเวล6ครับเดี๋ยวเราจะผ่าน ulti ไปปาดหัวครับ โอ้ยแกงแพงก็ลีโอน่าครับคุณน้องเอิงครับเสียบไม่โดนครับ เสียบโดนนี่มีเรื่องครับ ขอแค่เข้าโดนเท่านั้นน่ะตรงนี้บอกให้เลยว่า มีเงิบครับ เนี่ยครับแล้วเข้าสวยเหลือเกินแล้วลีโอน่าตีมาแล้วเป็นเอ็นเลียวครับหูป่าครับตีเก็บ double kill ไปได้แล้วทางกำลังจะตายกำลังจะตายกำลังจะตายใช่ไหมแล้วก็เป็นเอ็นเลียวที่เก็บ triple kill ไปได้ครับเป็นแต่ก่อนหน้านั้นครับบีแข้งก็เก็บทางแจ็คไปได้ครับแล้วก็ตีป้อมทันทีครับ แล้วโอ้โหเนี่ยครับเป็น ทางนิดาลีครับตามเข้าไปเอาขวนหลังทาง แชมเปี้ยนใหม่ครับล่วงไปเลยครับ
Your team has destroyed a turret.
ไปต่อป้อมครับเหมือนว่าเกมเราเหมือนเรารีบยังไงไม่รู้ครับเกมนี้ครับ แล้วดาซาลีน่าโดนดึงแล้วก็โดนบีแข้งต่อยล่วงไปครับ ตายแล้วดาซาลีน่าครับ โหต้องชมคนนี้เลยครับน้องเอิงของเราครับออแคท M4A1 ครับ ตะกี้ครับปาดเข้าไปได้ถึง3คนครับแล้วแจ็คครับ และออกมาเป็นทางจะออกไทฟอสก่อนนะ เราก็นี่ครับย่องย่องต้องตอดไปครับ อยู่ไม่ได้ครับอยู่ยากครับมีบีแข้งอยู่นะครับอันตรายเกินแล้วบีแก๊งบีแก๊งบีแก๊งกลาง ulti อีกแล้วแล้ว ulti แล้วแจ็คกระโดดเข้าไปลิสไตล์ใส่แล้วโอ้โหโดนทางกับแชมเปี้ยนแล้วใครครับแล้วเรียลีโอนาแฟดหนีมาลีโอนาแฟดหนีแล้วเอาไงเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเอาไหมเอาครับ รอลีโอนาเสียบโดนนะครับล่วงครับ แล้วเรียบร้อยไหม แล้วปาด ulti ไปแล้วโอ้ไม่โดนแล้วลีโอนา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 แล้วเรียบร้อยเป็นเอเลียวที่เก็บทาง นี่ครับเป็นชาร์ลีน่าตามเข้ามาเก็บสองสองแล้ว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 แล้วเป็นเนี่ยเอเลียวครับผม last shot ได้ครับแล้วเป็น double kill ของเอเลียวเหมือนกันนะ ก็โอเคครับทีมเล่นดีครับแล้วฝั่งนู้นเหลือ4คนด้วยครับแล้วก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะ เราไม่ได้บอกเลยครับเราไม่ได้เก่งกาจมากมายครับ โอ้แล้วเสียบไม่โดนนะเสียบโดนนะมีฮามีฮามีกริบมีกริบ แล้วโอ้โหคาทาลีน่าเกือบโดนครับเกือบโดนล่วง เราดูเขายิงเขายิงเขายิง เขายิงครับ เอาโดนอีกแล้ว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 โอ้แล้วโอ้ยทีเดียวแล้วเปิดบาเรียนี้เอาดีเอาดีเข้าไว้เอาไว้เอาไว้เอาไว้แล้วโอ้โหโดน ulti แก๊งแพ็คล่วงไปครับแล้วทางแจ็คกระโดดเข้าไปนิ้วซ้ายแต่แล้วเนี่ยทางแชมเปี้ยนใหม่ที่มีอีกาเป็นอาวุธครับกระโดดเข้ามาถีบแล้วก็โดนบีบแข็งดึงเข้าไปแล้วเนี่ยลีโอนาเข้ามาเสียบเข้ามาเสียบแล้วเนี่ยครับทางดิลลีครับเอาไล่เอาแปลงเป็นเสือไล่ข่วนส่วนทางทางหน้าเก็บบีบแข็งไม่ได้แล้วลีโอนากำลังจะตายครับส่วนนี้ลีเก็บ double kill ไม่ได้ครับแล้วลีโอแล้วอูดินครับอูดินตามไล่ลีโอนาอยู่ครับอูดินตามไล่ลีโอนาอยู่แต่ลีโอนาเปิดเกาะครับแล้วอูดินต้องหนีนะครับแปลงร่างครับแปลงเป็นเต่าเปิดเกาะวิ่งหนีแล้วลีโอนาครับ ulti มาไม่โดนครับแล้วปาหอกไหมแล้วหอกก็ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> สำหรับทางนี้เดลีครับ เราออกอะไรดีครับ Blade of the Ruined King แน่นอนครับเราออกอย่างนี้แน่นอนครับ นี่ครับออกแบบนี้ก่อนเลยครับเราไม่ต้องซื้อครับ แล้วก็ปาด ulti ไปครับโดนไหมครับแล้ว ulti มา ulti มาโอ้เป็นนิเจรีครับที่เก็บจากบีแกงไม่ได้เรานึกว่า ulti เราจะฆ่าก็ได้ครับ โอ้ยแล้วเป็นนิเจรีครับเก็บ double kill ครับเก็บอูดินไปได้ครับแล้วแจ็คกระโดดลิสไตล์ใส่ครับแล้วเขาไม่เคาน์เตอร์มาครับแต่ทางทาซานีน่าครับกระโดดเข้ามาช่วยครับแต่ last shot นั้นตกเป็นของทางแจ็คนะจ๊ะ แล้วนี่ครับเราจะไม่เปลี่ยนเป็นมานามูเนะครับ โดดเข้ามาไล่ยิงครับโดดเข้ามาไล่ยิงครับเราเก่าเหลือเกินครับ แล้วอูดินออกมาครับเป็นโอ้โหเปิดเกาะไปยัง แล้วออกมาเป็นวิแล้วแจ็คโดนครับแจ็คโดนครับแจ็คโดนครับ แล้วเรากำลังจะตายเรากำลังจะตายเรากำลังจะตายครับแล้วเราก็รอดตายเฉยครับโอ้โหทาง นีเดอร์ลีฮิวไว้ได้ครับ เดี๋ยวเนี่ยโอ้เรากำลังจะตายอีก10วิอีก10วิอีก10วิแล้วทางลีโอน่าเข้ามาลีโอน่าเข้ามาลีโอน่าเข้ามาแล้วโอ้โหเป็นทาริน่าที่ตะกี้ครับ Buster Shot ได้สวยครับ แล้วปาด ulti ไปครับโอ้โหเต็มกลางหลังแก๊งแพงครับล่วงไปครับเป็นอันเดนเลียวที่ปาด ulti เก็บแก๊งแพงไม่ได้ครับ โอ้ โอ้ โอ้เกือบตายครับ เราต้องบอกตัวเองครับโอ้เกือบตายครับ แล้วเป็นเอเลียวครับเก็บตังค์มีแก๊งไม่ได้แล้วมาแล้วอูดีนะแปลงร่างแล้วมาแล้วนะจ๊ะ เป็นมานามูเนะนะครับ ส่วนทาริน่าเป็นซิลวามีโดรันเนี่ย2อันครับ นี่ครับแล้วก็เอสเรียวครับเก็บทาง นี่แชมเปี้ยนใหม่ครับผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะใครรู้บอกทีครับ แล้วทาตาดีน่าครับโดนดึงครับโดน ulti แล้วกำลังจะตายโอ้แล้วสวยเหลือเกินครับสำหรับทาง โอ้เนี่ยครับสำหรับตะกี้ครับสำหรับทางลีโอน่าโดดเสียบเข้ามาครับแล้วก็เรียบร้อยปาตีไปครับไม่น่าจะโอ้โหเรียบร้อยเป็นเอเรียวครับที่เก็บทางอูดินไม่ได้ครับด้วย ulti สวยงามของเขาครับที่ชื่อว่า Two Shot Boomerang ครับเก็บได้สวยครับเก็บได้สวยครับ มาถึงป้อมแล้วครับไวเหลือเกินครับ เนี่ยพอเกมจะไวก็ไวจริงๆครับพอเกมจะช้าก็ช้าเหลือเกินครับ นี่ครับแล้วโอ้ลีโอน่าเข้ามาแล้วโอ้อะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้ว เนี่ยทางเข้ามาเขาโดนอีกแล้วเขากำลังจะตายอีกในไม่ช้าแล้วก็โดนอูดินครับแฟดก็มาตบได้หนึ่งทีแล้วก็ล่วงไปครับ แล้วนี่ครับแนวหลังครับทางแจ็คกระโดดเข้าไปครับนี่มัน1 รุม 3หรือ1 รุม 4ไม่รู้ครับแล้วก็ ไม่ทันจะทำอะไรครับล่วงไปเหมือนกันครับสำหรับทางแจ็คนะ แล้วก็เกมใกล้จบครับ เหลืออีกป้อมเดียวป้อมเดียวทันทีน่าก็ยิงยิงยิงมีซิลล็อกเก็ตจำหนีแล้วเนี่ยบีบแข็งดึงไม่โดนครับส่วนนิดาลีครับเอาหอกปลาทางแชมเปี้ยนใหม่ล่วงไปครับเราลืมชื่อแชมเปี้ยนตัวนั้นครับแล้วมาครับ แล้วนี่ครับเราครับเราครับเราปาด ulti ไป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 แล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้วโอ้โหเก็บดาวอูดินไม่ได้ครับ ulti ไป บีบแข็งนิดเดียวเอง บีบแข็งนิดเดียวเองโอ้ย มาครับแจ็คออกมาเป็นไทฟอสครับ แล้วก็มีนี่นู่นนี่นั่นครับ แล้วก็ป้อมก็แตกครับแล้วนี่ครับทางบิ๊กแข้งครับดึงเก็บทางนีเดอร์ลีได้ครับ ส่วนโอ้โหทานีน่าครับก็หนีออกมาครับ นี่ครับ โอ้โหแต่เขามันเยอะเหลือเกินแล้วโอ้โหแล้วนีเดอร์ลีครับสวยเหลือเกินครับ ไม่ใช่ครับลีโอน่าสวยเหลือเกินครับ เนี่ยครับเข้าไปเก็บทางบิ๊กแข้งได้แล้วโดนลุมอยู่ครับแต่เขาโดนลุมอยู่แต่เขาการตายเขาจะไม่เสียเปล่าการตายเขาจะไม่เสียเปล่าครับ การตายเขาจะไม่เสียเปล่าโอ้ไม่โดน แล้วโดนเลเซอร์ยิงสำหรับแจ็คครับแล้วก็เรียบร้อยเป็นแกงแพงที่เก็บแจ็คไปได้ครับ โอ้โหแล้วทาง ลีโอน่าครับเก็บทาง แล้วก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ชนะสุดยอดครับ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยครับ ที่ทำให้เกมจบไปขนาดนี้ครับ เย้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  ชนะ โอเคครับเราก็